สวัสดีนะคะเด็กๆทุกคนวันนี้มาเจอกับคุณครูพี่ติ๊กนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่วิชาภาษาไทยเลยนะคะวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆแยกนะคะแยกนะคะคุณครูจะมีคำให้เด็กๆแยกพยัญชนะสระและก็ตัวสะกดให้ถูกต้องนะคะวันนี้คุณครูจะมีคำนะคะในมาตราแม่กกทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแยกนะคะพยัญชนะสระและก็ตัวสะกดไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะอ้าวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งนะคะนออกกอนก ออกเสียงชัดๆนะคะออกเสียงตามคุณครูนออกกอนก พยัญชนะก็คือตัวอะไรคะลูก พยัญชนะก็คือพยัญชนะหมายถึงพยัญชนะที่เราออกเสียงตัวแรกหรือว่าพยัญชนะต้นหรือพยัญชนะนำนั่นเองนะคะก็คือตัวนอนะคะเราก็เขียนลงได้เลยนะคะนอนอก็คือนอหนูนะคะ นอหนูได้แล้วค่ะ ต่อไปนออกกอนก ออกเสียงสระโอใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเขียนตรงนี้นะคะลูกสระโอนะคะแต่บางคนอาจจะสงสัยว่าคุณครูขาสระโอไม่เห็นมีเลยค่ะ ใช่ค่ะไม่มีค่ะลูกไม่มีรูปให้เห็นแต่จะมีเสียงนออกกอนกจะมีเสียงสระโออยู่นะคะไม่มีรูปให้เห็นแบบนี้เขาเรียกว่าสระโอลดรูปนะคะแต่เวลาต้องแยกสระเนี่ยต้องเขียนสระโอนะคะ ที่มีรูปให้เห็นนะคะสระโอก็คือโออะโอนั่นเองนะคะมาเขียนนะคะ อ่าเราก็ได้สระโอแล้วนะคะสระโอแล้วต่อไปตัวสะกดตัวสะกดก็คือตัวที่อยู่ข้างหลังสุด ข้างหลังสุดหรือว่าตัวสุดท้ายนั่นเองนะคะตัวอะไรลูกกอไก่นะคะ กอไก่เด็กๆก็เขียนลงไปนะคะไก่ ได้แล้วค่ะคำที่หนึ่งนออกกอนกนะคะพยัญชนะนอหนูนะคะสระโอและก็ตัวสะกดนะคะกอไก่ต่อไปลออูกอลูกนะคะพยัญชนะตัวอะไรลูกพร้อมกันค่ะลอลิงนะคะสระอะไรคะลูก อ่ะสระมีให้เห็นอยู่เลยเนี่ยตรงนี้เลยสระอูเด็กๆก็เขียนลงไปนะคะสระอูในช่องนี้แล้วก็ตัวสะกดก็กอไก่ก็เขียนลงไปในช่องสุดท้ายนะคะ แยกเลยนะคะพยัญชนะลอลิงสระอูตัวสะกดก็กอไก่ นะคะ อืมได้ไหมจ๊ะ โอเคนะคะพยัญชนะลอลิงสระอูแล้วก็ตัวสะกดกอไก่ ลออูกอลูกนะคะแยกเรียบร้อยแล้วต่อไปมาดูคำที่สามกันบ้างนะคะบอโอกอโบก พยัญชนะออกเสียงนะคะตัวแรกเลยก็คือตัวบอบอใบไม้นะคะลูกบอใบไม้เอามาเขียนเลยต่อไปสระนะคะสระอะไรคะอ่านี่เห็นอยู่แล้วสระอะไรคะลูกสระโอ เขียนได้เลยค่ะตรงนี้นะคะตัวสะกดตัวอะไรคะลูกกอไก่นะคะเขียนได้เลยนะคะ พยัญชนะนะคะบอใบไม้สระก็คือสระโอนะคะตัวสะกดกอ ไก่นะคะ ได้ไหมคะ เห็นไหมคะบอโอกอโบพยัญชนะ บอ สระโอนะคะแล้วตัวสะกดกอไก่ จู่ๆนะคะเด็กๆชอบเอาสระโอเนี่ยมาเขียนที่ช่องแรกเลยเด็กๆจะดูตามเรียงลำดับแบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าการออกเสียงเนี่ยเราต้องออกเสียงพยัญชนะก่อนเราไม่ได้ออกเสียงจากสระก่อนนะคะ เข้าใจนะคะลูกอ่ะให้เด็กๆทุกคนฝึกทำนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะมาดูแบบฝึกกันนะคะว่าคุณครูให้เด็กๆทำอะไรนะคะ แบบฝึกก็นะคะคุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ แยกพยัญชนะแยกสระและก็แยกตัวสะกดให้ถูกต้องนะคะคุณครูมีหลายคำเลยนะคะให้เด็กๆฝึกแยกนะคะถ้าไม่เข้าใจนะคะสอบถามผู้ปกครองนะคะภาษาไทยผ่านนะคะ ภาษาไทยผ่านนะต่อไปเรามาต่อกันที่ วิชา คณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์ เราทำอะไรกันวันนี้คณิตศาสตร์ อ่าคณิตศาสตร์วันนี้คณิตศาสตร์ก็ยัง คงอยู่ในเรื่องนะคะในเรื่องการลบเลขนะคะการลบเลขในแนวตั้ง นะคะเหมือนกับอ ของเมื่อวานใช่ไหมคะการลบเลขในแนวตั้ง มาทำกันเลยนะคะมาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆดูซิสังเกตสิคะ สี่สิบหกลบ สิบสามเท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้คุณครูก็ยังไม่รู้เด็กๆก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะคุณครูบอกแล้วว่าการลบเลขเราต้องลบมาจากตัวข้างหลังก็คือหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยหลักสิบลบกับหลักสิบนะคะหลักหน่วยก็เริ่มจากตัวข้างหลังนะคะ หลักหน่วยหลักสิบโทษนะคะหลักหน่วยหลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบได้นะคะหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นเลขหกต้องลบกับเลขสาม หกลบสาม หกคือตัวตั้งนะคะขออนุญาตวางก่อนนะคะหกเนี่ยเด็กๆต้องชูนิ้วขึ้นมาหกนิ้วนะคะนับนิ้วขึ้นมาหกพร้อมกับคุณครูลูกหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะคะหกนิ้ว แต่ถ้าเกิดเด็กๆยกได้โดยที่เด็กๆรู้แล้วเด็กๆไม่ต้องนับเริ่มจากหนึ่งก็ได้นะคะยกหกเลย หกลบกับสามหักออกสามลบสามนะคะลบหนึ่งลบสองลบสามที่เหลือคือคำตอบนะคะเท่าไหร่คะลูกสามเด็กๆก็เขียนลงเลยนะคะเขียนให้ตรงกับแถวของหลัก หน่วยนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปหลักสิบนะคะ เลขสี่ ลบกับหนึ่งนะคะสี่ลบหนึ่งทำยังไงพร้อมกันนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว ถ้าชูไม่ถูกนะคะ ค่อยๆนับขึ้นมาให้ครบสี่หนึ่งสองสามสี่อ่ามีอยู่สี่ ลบออกไปหนึ่งลบสิคะลูกลบพร้อมกัน ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสามนั่นแหละคือคำตอบเด็กๆก็เติมเลยค่ะสาม ได้แล้วค่ะข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่ง สี่สิบหกลบสิบสามเท่ากับสามสิบสาม เด็กๆทำได้ไหมคะอ่า ถ้ายังไม่แม่นเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปอีกข้อหนึ่งนะคะคุณครูยกตัวอย่างข้อที่สองนะคะสามสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่เท่ากับเท่าไหร่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะคะเดี๋ยวมาทำพร้อมกันนะคะหลักหน่วยลบกับหลักหน่วยเจ็ดลบกับสี่ตัวตั้งคือเจ็ดอ่ะเราชูนิ้วขึ้นมาก่อนเจ็ดนิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะเจ็ด ลบสี่ลบสี่นะคะลบพร้อมกันลูกลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่เหลือเท่าไหร่คะลูกเหลือสามค่ะเขียนเลยค่ะเลขสาม ย้ำเขียนให้ตรงหลัก ของหลักหน่วยนะคะ ต่อไปในหลักสิบสามลบกับสองนะคะสามลบกับสอง ชูนิ้วขึ้นมาสามนะคะแล้วก็ลบออกไปสอง ชูนิ้วขึ้นสามหนึ่งสองสามอ่ะสามลบไปสองค่ะลบพร้อมกันลูกหนึ่งสองเหลือเท่าไหร่คะลูกเหลือหนึ่งนะคะ นั่นคำตอบนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะข้อที่สองนะคะข้อที่สอง ข้อที่สองสามสิบเจ็ดลบยี่สิบสี่เท่ากับสิบสาม เด็กๆพอจะเข้าใจไหมคะอ่าอยากทำแล้วละสิ เดี๋ยวให้เด็กๆทำนะคะคุณครูเมย์แบบฝึกให้เด็กๆทำด้วยนะคะ นี่ไง มีทั้งหมด แปดข้อนะคะให้เด็กๆหาผลลบให้ถูกต้องหรือว่าลบเลขให้ถูกต้องนั่นเองนะคะให้เด็กๆฝึกนะคะการลบเลขในแนวตั้งนะคะมีทั้งหมดแปดข้อนะคะทำงานเสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ทวนคำตอบให้ด้วยนะคะว่าเด็กๆเนี่ยทำถูกต้องหรือเปล่านะคะทำงานทุกครั้งอย่าลืมเขียนชื่อและก็เขียนชั้นให้เรียบร้อยนะคะต่อไป นะคะวิชาคณิตศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอีกวิชาหนึ่งวิชาอะไรคะลูกวิชาภาษาอังกฤษนะคะคุณครูจะเน้นไปถึงเรื่องคำศัพท์นะคะวันนี้เรามาอ่านคำศัพท์ใหม่ๆกันก่อนนะคะ เอาละค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วดูคุณครูเลยค่ะ ดูคุณครู แล้วก็อ่านคำศัพท์นะคะ ไปพร้อมๆกับคุณครูด้วย พร้อมนะคะ L I B R A R Y Library Library ห้องสมุด ห้องสมุด ต่อไปนะคะ C O M P U T E R R W O M Computer room Computer room ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ต่อไปนะคะ C L A W S R W O M Classroom Classroom ห้องเรียน ห้องเรียน N U R S I N G R W O M Nursing room Nursing room ห้องพยาบาล ห้องพยาบาล M U S I C R W O M Music room Music room ห้องดนตรี ห้องดนตรี ต่อไปนะคะ C A N T W E N Canteen Canteen ห้องอาหาร ห้องอาหาร นะคะ เมื่อเราอ่านคำศัพท์ไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูแบบฝึกกันบ้างนะคะ ว่าคุณครูให้เด็กๆทำอะไรนะคะ แบบฝึกคุณครูก็มีอยู่ว่าคุณครูให้เด็กๆนะคะ โยงคำศัพท์ โยงคำศัพท์ฝั่งนี้นะคะ และก็คำแปลก็อยู่ฝั่งนี้ ให้เด็กๆโยงคำศัพท์ไปหาคำแปล นะคะ ก็คำศัพท์เหมือนเมื่อกี้ที่เราอ่านไปทั้งหมดนะคะ มันจะมีอยู่ในนี้และก็คำแปลด้วย ให้เด็กๆอ่านคำศัพท์แล้วโยงหาคำแปลให้ถูกต้องนะคะ ฝากให้เด็กๆทำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ก่อนจะโยงต้องดูคำแปลให้ดีๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อ แล้วก็ชั้นให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้คุณครูพิติ๊กนะคะ ขอลาเด็กๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงานนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ